โป๊ะนี่
โหวันนี้หล่อกว่าทุกวันเลยนะครับเนี่ย
แน่นอน หล่อเป็นพักๆน่ารักเป็นบางทีชีวิตจะดูดีมันต้อง
เชียบ
ป๊าบตบมือ
อ้าวรออะไร
เกี่ยวกับเรา
สุดยอดสุดยอดนะสุดยอด
กาแฟพี่ล่ะ
อ๋อได้ครับสำหรับคุณโต้งลูกค้าประจำของผม เหมือนเดิม
จัดไป
อร่อยเข้มข้นนะฮะ
ยิ้มสิ หล่อนั่นเนี่ย
พี่ข้าวสวยใช้อะไรคะทำไมหน้าใสจัง อ่ะ ขอตอบเลยนะคะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าทารองพื้นค่ะ แต่ว่าอันที่จริงนะคะ ตอนนี้ข้าวสวยได้ลองใช้ครีมอยู่ตัวหนึ่งค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เห็นผลหวือหวาอะไรมาก ก็เลยยังไม่อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ เอาไว้รอให้ข้าวสวยใช้แล้วเห็นผลก่อนนะคะ มาแนะนำ
เสื้อตัวเก่งซะด้วยสิ นางฟ้าชัดๆ
กลิ่นกาแฟมันหายไปไหนหมดนะ
ยังไงยังไง
ก็กลิ่นความรักอ่ะมันกลบหมดเลยสิครับ
มันเกินต้านจริงๆนี่แหละรอยยิ้มของเธอ แม่ของลูกชัดๆไม่ให้นะ อบอวน พอได้รู้จักเธอแล้วบอกเลยรักไม่ต้องการเวลาเธอชื่อแองจี้แองจี้โต้งแองจี้โต้งโต้งแองจี้ แค่ชื่อก็เหมาะกันแล้ว ผมได้แต่ถามตัวเองว่าทำไมเธอถึงสนใจผมนะ หรือเพราะว่าผมมีเสน่ห์จริงๆบ้านะ <laughs> เธอเป็นคนน่ารัก เรามีอะไรคล้ายๆกันเราคุยแล้วก็แชร์กันได้ทุกเรื่องทำให้เราสนิทกันเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ
นะคะ นะ
บ้านะตัวเองเขาเขินนะ
นะคะ
ก็ได้แต่เขาให้ตัวเองดูคนเดียวนะ
ตัวเองน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ปูไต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  และเธอก็ทำให้ผมรู้ว่า ผมคิดผิด งานเข้าแล้วไอ้โต้งยังไงดีวะโอ้ย ฮะ
พี่โต้ง สติสติ รีบกด report และบอกทุกคนน่ะช่วย report ด้วยเร็วๆพี่
สติสติสติ report ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม แองจี้คนสวยถึงทำกับผมได้ อะไรไหม หมอชนะเราชนะ ไม่พร้อมไม่เคยเห็นมันพร้อมเลย ร่องรอยที่เราทิ้งไว้ตอนใช้อินเทอร์เน็ตทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ การโพสต์การแชทการแชร์ การคอมเมนต์โดยไม่คิด อาจทำให้คนที่ไม่หวังดีนำข้อมูลต่างๆไปประจานหรือแบล็กเมลเราได้ ซึ่งอาจส่งผลเสีย ทั้งต่อตัวเราเองครอบครัวคนที่เกี่ยวข้องกับเรา และองค์กร สิ่งที่เราทำทุกอย่างบนโลกออนไลน์ ล้วนทิ้งร่องรอยไว้หมดจริงๆถ้าในโลกความเป็นจริง ร่องรอยเมื่อเปื้อนก็แค่เช็ดออกจนจาง หรือซักออกไปก็จางหายไป แต่บนโลกออนไลน์ เมื่อเปื้อนไปแล้ว ร่องรอยก็สามารถยังคงอยู่อย่างนั้น แถมอาจจะลุกลาม ไม่มีทางแก้ไขได้เลย
I have สติ จบกันพ่อหนุ่มนักรัก <sighs>